จะมี คุณช้างครับนะครับ มีพ่อยุทธ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อยุทธครับคุณแม่สวัสดีครับ
แล้วเลย
อาดพ่อไพ่สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ปา
ับ
สวัสดีครับ
โกเวที
ลูกเข็มสวัสดีครับ มามากิน
ผู้ควบคุมเวที
ครับ
เนี่ยสวัสดีครับ
กินบักส้ม
อืมสมยามแรง
บักเฟียงบักเฟียงหน่อยบักเฟียงหน่อย
อืม
โอเคละมาคุยงานกันมื้อนี้เพราะว่ามันใกล้แล้วเด้เนาะบัดนี้เนาะ
อืม
ใกล้สิออกการออกงานแล้วก็
เพราะว่าบางบางแผนตอนไล่ไปหันแค่แค่ฮอดวันที่สิบเอ็ดพ่อ
วิทย์เริ่ม
วันสิบสิบสิบเอ็ดนี่ก็คือ
สี่สิบเอ็ด หลังจากนั้นก็สิแต่ว่าเจ้าภาพก็เลื่อนไปแปรเบิดเลยเด้
สิเริ่ม
อ๋อ
แต่ว่าเพื่องานกรุงเทพเพื่องานกทมเพื่องานเขาอยากไปยามทั้งพุ่นแล้ว
เอาเรียน
ก็เลยว่ายังยัง
มาเราจะได้ไปยามตั่ว
ถ้าว่างานไล่สิไล่ต่อบ่ยัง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 ขอกักไว้ก่อน หลังจากสิบสิบสิบเอ็ดนี่
แม่นครับ บ่ทันได้ confirm แบบชัดเจนแต่ว่าคือล็อกไว้แค่41
บ่ทัน confirm ชัดเจน เออเพราะว่าหลังจากนั้นเฮาก็
หลังจากนั้นรอเบิ่งสถานการณ์
เฮาก็สิได้เตรียมสิ่งเตรียมของเฮาต่อบัดนี้เก็บแผลเก็บผ้ามาซักต่อบัดนี้แม่นบ่ตู้เตอร์อีหยังเฮาก็สิได้
เพราะว่าเราก็เป็นห่วงทีมงานนำทุกชีวิต
อันใดมันขาดมันเขินนี่ไผก็สินั่นตัวบัดนี้เคียงซอกเคียงเสียง
ก็เลย
ครับ
เป็นได้บัดนี้น้ำ
พี่ไผเลยมาหาก็เลยมาคุยกัน
เครื่องเสียงก็ปีนี้ก็เครื่องเสียงเรา
ไม่ก็
ฟังครับเสียงเสียงปีนี้เราสิเป็นแบบใด
บ่ ก็อยู่ในระบบก็คือลงใหม่เทิงกลางเทิงเบส
มันสิดังดีคือเก่าบ่ล่ะ
ฮ้วยลงใหม่ก็สิบ่คักกว่าเก่าอยู่บ่
ยังว่า
<laughs> จั่งใด
วงกับไม่ power กับไม่
ก็คืออุบพี่น้องไว้ว่าก็คือ
ไม่เหมือนเลยครับ
เดี๋ยวนี้คือใจเดี๋ยวนี้คือใจสนใจเอิ้นมาคุยกันมื้อนี้คือใจสนใจกันเลย
ลงใหม่เบิดแหละ คือชุดเก่าให้ไปกับโควิด
อ่า
เออ
ซะซั้นเดะเดี๋ยวนี้ความหมาย
ว่า หลังจากโควิดโอ้แสดงว่าชุดเก่ามันมันป่วย
อืม
ไปน้ำกันแล้ว
เป็นอัมพาตไปกับโควิด
อ่า
ไปมันรอดแล้วมันยางแตกยางเดียวมาหรอเลียนมาได้เลย
เออ
ครับ
ที่นี่คันแม่นคันแม่นเล่นอันหมู่นั้นเฮาก็สิตูดหน้าตักใส่กันแล้วเนาะอันใดเป็นอันใดแม่นบ่
ไสครับ แม่นครับ คือตอนนี้ก็คือมื้อนี้เขามาก็อยากมาถามว่าส่งสัญญาณมาได้เราก็สิเตรียมพร้อมตั้งเวทีทาสีอันใดมันก็ให้มันพร้อมเพรียงแหมนายยุทธ
เทหน้าตักใส่กันเลย มันเดียหมดบ่ละเหลียกขางเฮา
ครับ เอ้าก็สิบ่เหลืออยู่ส่ำเก่าอยู่บ่สิไปไส
ยังว่าพอได้
ก็อยู่นี่ก็หลายนะ
พอได้เอื้อนกันมาถามแล้วมัน
มันบ่คืออั่นไม้ดอกก็สิ
ขานั่งร้านมันเสียไปไสแหน่บ่ซั่นดอก
คันไม้มันปลวกกินเดะเหล็กมันสิกล้ากินอยู่บ่ปลวก
โอ้ยห่อไว้ย่างดีแล้วเนาะ
อืม
นอกจากสิหั่นไปเข้าอั่นอิหยังเกาะ
อืมไปฝากไว้ติ
ของมือสองแหมอิหยังเกาะ
อ่า
การันตี100%แท้แน่นอนบัดนี้ ยืนหยัดแท้ๆเนาะมาคุยกันอยู่นี่คือแตกหักกันเลยพี่น้องครับ
ครับ เออ
แตกหักกันเลยมามามื้อนี้
อื
ว่าสิ
ม ครับ
ไปจังใดเฮาซุมเฮาสิยืนหยัดอยู่นำกันบ่คือมันป่วยโควิดหมดแล้วซั่นดอกของปาโกไฟทั้งเวทีเป็นจั่งใด
แข็งขันอยู่ครับ
ยังแข็งขันอยู่แม่นบ่
ก็ยืนหยัดคือเก่าล่ะครับบ่ได้มีเปลี่ยนแปลงอันใดเดะล่ะก็ปกติ
บ่ไปสองวงสามวงตัวบ่แยกสาขาตะดังแล้ว
ครับ
ก็สิแยกแน่เลย
มีทุนจักร้อยล้านก็สิไคอยู่แหล้วครับเรื่องนี้
โอ้ยร้อยล้านนี่
ครับ
เซาเฮ็ดทะเลกันว่าซั่นถมที่โกโก้ นอนร้องคาราโอเกะเอาเคียงใหญ่ๆตั้ง
แม่นครับ
เปิดไล่ไฟขึ้นวาบวาบ
เอาฟังจากปากช่างไพเอง ฟังจากปากช่างไพ
อ๋อ ครับ ครับพี่น้อง
กับสาวน้อยแว้งฤดูกาลที่
ครับ มา
ที่
ที่
ครับ
สิถึงนี่
จะมาฮอดอันนี้เพราะว่ามันไกลแล้วก็เลยมามามาสู้กัน
ครับครับ ครับ
กับเรื่องบางเรื่องก็จังเพียงหยุดบ่แต่ยินมาหลายหลายอย่างหลายแนว
ครับ
ครับ
อ่าหลายแฟนคลับสาวน้อยก็บ่สบายใจนำ
อืมก็แม่นตั่วครับ แม่นๆครับ
นะครับ
ก็คือของมงคลสตูดิโอก็ยืนหยัดกับหนุ่มโจ้ บอสโจ สาวน้อยคือเก่าพี่น้องครับฮักแพงทั่วโลกทั่วไทยคือเก่าครับ สโลแกนฮักแพงสร้างไพพี่น้องครับ ยืนหยัดคือเก่าครับ เรื่องระบบแสงระบบเสียงก็คือชุดเก่าก็ไปนำโควิดน่ะพี่น้องก็ก็สิออกสู่สายหูสายตาพี่น้องล็อตทิ้งท้ายปี64 ปี65สิมาก็คือชุดใหม่ทั้งระบบพี่น้อง เพราะว่าสิเป็นตู้เบสก็ฝากพี่น้องติดตามครับ แต่เก่ามันอาจสิเป็น voice 5นิ้ว แต่ว่าตัวใหม่ล่าสุดอาจจะเป็นเวอร์ชันใหม่ อาจจะเป็น voice 6นิ้วพี่น้องครับ เรื่องดอก
ปีที่อะไรปีที่อะไรนี่
แต่ก็ ก็
สังกัดมา
สังกัดกับอยู่กับอีพ่ออีแม่มาสาวน้อยเรานี่ก็น่าจะเก้าปีนะครับเก้าปี
หน่อยมันใกล้สิทศวรรษแล้วตอนนี้
อย่างต่ำ ครับก็ฝากพี่น้องติดตามเรื่องระบบเสียงครับ พี่น้องแต่มงคลสตูดิโอก็ยืนยันคือพัฒนาให้พี่น้อง FC ได้ติดตามเรื่องเสียงอยู่แล้วครับ อาจสิประทับใจน้อยมากให้พี่น้องติดตามครับฤดูกาลก่อนปี64ทิ้งท้ายปีเก่าเนาะต้อนรับปีใหม่ อยากให้พี่น้องติดตามในจุดนี้ครับ100%ครับพี่น้องยังสังกัดอยู่ อาจจะมีเสียงซอกแซกในนั่นผมสร้างไผก็บ่ค่อยได้เล่น Facebook เท่าใดตอนนี้
แล้วได้ยินข่าวว่าสิหนีจากกันเนาะก็ห่วยมันแม่นว่าซั่นดอกมาคุยกัน
บ่บ่ครับพี่น้องเด้อมัน
มาคุยกันมื้อนี้มันตกแตกกันบ่รู้ซั่นน่ะคันบ่นั่นก็สิ
มั่นใจ 100%พี่น้องครับ จากสร้างไผเองครับ ยังอยู่กับหนุ่มโจ้สอนนุชเฮาสาวน้อยเพชรบ้านแพงยังยืนหยัดคือเก่าครับ ยังสร้างสรรค์ในระบบแสงสีเสียงเวทีเหมือนเดิมครับครอบครัวเฮาก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าพี่น้อง
คือเต็มร้อยอยู่นี่เนาะ
เต็มร้อยครับเต็มร้อยคือเก่าครับ
คำว่าเต็มร้อยนี่ก็คือ
เต็มร้อยเหมือนเดิม
คือช่างไพ
ครับ เต็มร้อยคือเก่าเด้อพี่น้อง อันนี้คือบ่ค่อยได้เล่น Facebook บ่ได้เล่นอิหยังก็ YouTube ปานใดเดี๋ยวนี้ยากเวียกของสตู <laughs> เสียงออกนอกสิซับน้อยซับหลายก็ได้ยุ่งตรงนั้นอยู่
บอกเห็นแฟนคลับเพิ่นเพิ่นก็ทักมาพี่หญิงหยุดก็มาเว้าสู่ฟัง
ครับ อ๋อ อ๋อครับครับครับ
คือได้ยินข่าว
ครับ
ครับ
ห้วยปากันบ่ซั่นดอก
อืม
ก็พอดีก็มาคุยงานวันที่10
อืม
11นำ
ครับ
ว่าเราไล่ไปฮอดนี่เราว่าเราพร้อมพร้อมที่สิฟอร์มวงใหญ่ไป
ครับ
เพราะว่าก็เริ่มเริ่มรับสมัครเด็กน้อยแดนเซอร์แล้ว
อ๋อ ครับครับ
หมอลองหมอลำเราก็เริ่มเริ่มอยู่โตแล้ว
อืม ครับผมครับ
พร้อมที่สิพร้อมที่สิโบยบินแล้วซุมเราก็เลยมาการันตีมาถามกัน
อืม
ว่า
อืมได้ถามทักทายครับ
ห้วยคันหาฮอดมื้อหาสร้างไผบ่ได้ไปนำเฮาเด้ซั่นดอก
อา
อ๋ โอ้ยังมีข่าวมาอยู่แม่นบ่แว่วๆติ
ความเป็น ก็ได้ก็บ่สำบายใจเนาะบ่สำบายใจพี่น้องก็โทรมาหา
โอ้ครับครับ
อืม
ครับ
FC แฟนคลับก็โทรมามันเป็นจั่งใดเพิ่นว่าห่าลางเทื่อก็บ่กล้าเว้ากับผู้นั้น
อ๋
อืม
ห่าลางเทื่อก็บ่กล้า
อครับ
อ้ายแล้วเรามาเว้า
เว้า
อ๋
อ่าส่วนมากส่วน
สู่ฟัง
อครับครับ
มากสิโทรมาหา
เพราะว่าผมพยายามที่
ผมผมบ่ได้อ่านเฟซนี่ไป
ครับครับ
โทรมา
ครับ
ครับ
FC แฟนคลับเรานี่ล่ะ
ถือว่ามื้อนี้พวกผมก็มาในอิหยังเกาะเกี่ยวข้าวพอดีเนาะปั่นข้าวพอดี
เพราะว่าเฮาเฮาผมยืนหยัดมาตลอดคำนี้ตลอดว่าพี่ไพคือแม่นจั่งใดก็ก็ผมบ่อยากทิ้งพี่ไพเพราะมันโตมาด้วยกัน
แม่นๆครับครับครับ
แม่นครับคันสิว่าคันเคียงเสียงคันเฮาสิลงเคียงเสียงได้แต่ว่าเงินแม่นบ่มีก็ต้องไปหาบ่มาก็ต้องกู้คือเก่าแต่ว่าคือคือเฮาโตมาด้วยกัน
น้อง ครับ ครับ แม่นๆๆถูกต้องถูกต้องครับ ครับครับ
ก็บ่บ่ใช่คำว่าผมผมสิบอกพี่ไพตลอดบ่
แม่นเว้าตลอดเว้าตลอดว่า
พี่ไพแม่นคือบ่ต้องแม่นทางอื่นมาสิมาเสนอว่า
ครับ
อืมผมสิให้เท่านั้นเท่านี้
เอาเคียงเสียงมาอยู่สิให้เท่านั้นเท่านี้นะครับเวทีเคียงเสียงขอมาอยู่นำผมก็บ่บ่ทิ้งพี่ไพ
ครับ ครับ
อันนี้เฮาเฮาก็คิดมาแต่ใดเด้
แม่นคือ
อันนี้ก็เฮาผมก็บอกกับอ้ายมาแต่ใดว่าเฮา
ครับน้องโจบอสโจนี่เว้านำอ้ายมาแต่ใดว่าบ่ทิ้งอ้าย
ครับ สันมีก็ให้มีนำกัน
ครับ ครับ
สู้ไปนำกันตั้งแต่เฮาก็ลำบากมานำกันตั้งแต่
ว่าสิได้สู้คักติเนาะเนี่ยก็สิเปลี่ยนอีกแล้วเป็นหยังติเป็นเวอร์ชันใหม่อยู่ตลอดหมู่
ครับ
<laughs> มันมักเปลี่ยนจั่งใดเนาะป๋า
ครับ แล้วก็ยืนยืนยันเนาะกับแฟนๆสาวน้อยเพชรแพง
โอ๊ยก็ยืนยันแหล้วเนาะสิให้ว่าจั่งใดอีก
สาวน้อยแพงวงเดียวว่าพี่ไพ่
ครับวงเดียวพี่น้องครับ
ครับของพี่ไพ่
วงเดียวสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องครับ
ครับเอาชัดเจนโลดคือคือคือแฟนคลับบ่แม่นแฟนคลับสิบ่ได้เข้าใจคาดเคลื่อนและสับสน
ครับ ครับครับ
จังผมได้ยินอายุธมาเว้ามา
ครับ
จังอะผมก็
บ่สบายใจ
เลยอ้าวก็เลยพี่ไพ่มาได้โอกาสว่าพี่ไพ่มาพอดี
อืม
ก็เลยเอาเว้าเรื่องนี้พอดี
ครับครับ
โทรหลายสายเดะ
โอ
เขาเจ้าโท้รมาได้โทรเบอร์โทรผม
ครับครับ
ครับ
เด้โทรมาถาม
ครับครับ
ก็เลยว่าบ่รู้จักนำบ่เลยโทรมาถามเพิ่น
ครับ
มันเป็นจั่งใดเรื่องราวมันเป็นจั่งใดก็เลยพอดีได้มีโอกาสก็ได้เข้ามาก็เลยมาคุยกันนำ
อืม ครับ
นี่แหละก็เทิงว่าย้อนว่าเฮาเงียบ บางครั้งว่าเฮานี่พยายามก้าวข้ามดราม่าบ่บ่อยากให้พูด แต่ถ้าไม่พูด
อืม ครับ
บ่พูดหลายไกลมานี่ หลายคน FC ก็ทักมาน้องโจเจ้าคือบ่เว้าเด้เจ้าคือบ่เว้าเจ้าคือบ่เนี่ยฉันบ่เว้าก็สิเป็นคือว่ามีคนว่าให้มีคนกล่าวหาเฮาว่าให้
เออ
เออ
ก็เอาเว้าสักหน่อย
ก็นี่ต้องเว้าจากมีพี่นี่แล้วเป็นผู้ยืนยัน
เพราะ
ยกตัวอย่างเช่นคือเรื่องนี้เลยเนี่ยเนี่ยเอาเรื่องเคียงเสียงเนี่ยเรื่องช่างไพวงศ์สตูดิโอเนี่ย
เออ ก็
อืม
สโลแกนน้องกับอ้ายก็ว่าอ้ายน้องบ่ทิ้งอ้ายอ้ายบ่ทิ้งน้องก็คู่คู่กันจั่งซี้แหละครับ
ครับ
พี่น้อง FC ครับ ครับ100%พี่น้องครับ ยืนหยัดคือเก่าครับ พัฒนาสร้างสรรค์เรื่องแสงเสียงคือเก่าครับ เหมือนพี่น้องอยากรู้ซอกแซกก็คือ100%เด้อพี่น้องเด้อครับเนาะป๋าเนาะยกนิ้วบ่ป๋าจั่งซี้บ่สองนิ้วบ่จั่งซี้
ครับ ครับทึ่งไอายุทธก็มาคนห้วยเป็นจั่งไหนตัวดอกอ้ายตัวดอกอ้ายแล้วยินมาเราก็เออเอาเลยมาบอกฟัง
ถึงบักเปียงครับ โอ
ก็เลยได้เรื่องนี้พอดี
้
พี่น้องโทรมาเล่นนำ
ก็เลยเออ
คือเจตนาแล้วก็บ่ได้ว่าสิมาคุยเรื่องนี้ก็มาหยังก็ปั่นข้าวพอดีเนาะเขาเจ้าเอิ้นหยังก่อนนี่สร้างเอิ้นสีข้าวติ
เออ
เกี่ยวเขา
เกี่ยวข้าวเนาะโอ๊ย
พี่น้องโทรหาวางได้ก่อน
เว้าบ่ถูก
พี่น้องก็ถามเราคือว่าช่างไฟสิบ่มาพะนะ
อื ม
อ่า
หมู่เจ้าสิได้เคียงเสียงทางใด
อืม โอ
คำว่าบ่มานี่หมายถึง
้ ได้ยินจากปากผู้ใดบัดนี้
ก็บ่รู้เขาเจ้าโทร ได้ยินจากจากโซเชียล
โอ
แต่ว่าได้ยินจากโซเชียลผมก็
แต่บ่ได้ยินจากปากผมจักเทื่อ
บ่ผมก็บ่ได้ยินคือกัน
โอ้ครับครับ
ก็เลยว่าเอ้าบอสเฮาสิเฮ็ดจั่งใดกันหาพี่ไผถิ่มเฮาไปเว้ากัน
โอ้ยก็สร้างหาเว้าเนาะก็บ่บ่มี
ก็คือผมก็บ่ได้ตอบ
ครับ
แฟนคลับเลยเพราะว่าบ่ทันได้คุยกัน ก็เลยโทรคุยคุยกัน ก็เลยว่าห้วย
ห่าลางเที่ยขาดเงินช่วงโควิดนี่ก็แล่นมาอยู่แหมหั้นสิหนีก็สิกล้ามาติเนาะซั้งเอา <laughs> ญ้อนบ่คิดจุดนี้ก็จั่งกล้ามาเอาซื่อ
แต่ว่าเอา
<laughs> บ่มีดอกพี่น้อง
มันใกล้มือบ่ยังกันสมมุติว่ามันไล่วันที่
เนาะนายยุทธเนาะบ่ถือว่าบ่มีใน
ไล่วันที่10 11แล้วนี่ถ้าเจ้าภาพโทรมาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิออกงานบัดนี้ว่าเคียงเสียงเวทีบ่มีสร้างไผหนีจากเฮาแล้วเฮาสิได้ไสแล้วบัดทีนี้นั่น
ครับ อื ม
แนวเฮาจั่งใดแม่นดีบ่ดีเฮาก็ล้มลุกคลุกคลานสู้มานำกันจน
ก็ มันถูกข์มานำกันเลยไผ
จนฮอด จนฮอดมีมื้อนี้เนาะเอ้า
แม่น
จนฮอดมีมื้อนี้
ซุมเฮาถูกข์มานำกันได้เห็นเห็นกัน
ครับครับ
อืมสู้มานำกัน
มาตลอดว่าบ่มีเงินเฮาสิจ่ายให้กันเนาะผู้นี้ก็ติ้วติดลูกน้องคือกันซุมนี้ก็ติดสร้างไผต่อคือกันนั่นน่ะได้กี้ก่อนก่อนสิมีฮอดมื้อนี้ก็ได้
อา
คิดเบิ่งว่าถ้าไม่อัดของวงใหญ่อยู่ในห้องสตูบ่ได้ใส่เอามาใส่จักแผ่นนี่ครับ
บ่ได้เอาไปใช้เลยครับ
บ่ได้เอาลงขาด
บ่ได้แกะออกจากชุดของนี่จักอันเลยครับ
เหล็กก็บ่เคยนั่น
คือหยังที่ย้านมันหายากแม่นยุทธเข้าใจบ่
แพงคักเลย
ยังว่ายังว่าพอพอได้คิดยากอยู่นี่แหละนะคันยืนยัน
คันว่าสิกลางใหญ่มื้อใดก็คือพร้อมแหมชุดนี่
คันยืนยันการันตีก็
ครับ อาจสิได้ซ่อมแซมไม้อัดเป็นบางส่วนเพราะว่าไม้อัดอาจสิขอบหักเนาะป่าเนาะอิหยังก็
ก็สิได้สำบายใจ
ต้องหลังวันที่11นี่ล่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวกลางเวทีไง
เออหั้นสิกลางมีใหญ่ก็จั่งบอก ตัวก็ลุย
ครับผม
ตัวให้พี่น้องรอคอยเนาะพี่น้อง FC
เออจั่งใด
ฮักแพงซุผู้ซุคนครับ
บ่ได้ไปเล่นนำมื้อนี้ว่าสิเข้าไปเล่นนำ
เห็นบ่กันสาดกันหยังก็เฮ็ดแล้วเบิดแล้ว
โอ้ย สุดยอด สุดยอด ถือว่ามื้อนี้ได้มากินข้าวแลงนำเนาะป๋าเนาะ
ช่างไผมากินข้าวแลงนำ
ปิ้งหนูแซ่บแซ่บพี่น้อง
ก็ถือเป็นการยืนยันเนาะพี่น้องนะครับ จากปากพ่อไพ่ของเฮา
ครับ
นะครับมื้อนี้มาคุยกับบอร์ด
พอดีพี่ยงยุทธมาเว้าสู่ฟัง
โอ้
ว่า
ครับครับ
ว่าพี่ไผสิไปวงนั้นวงนี้ล่ะเอาได้เว้ากันตรงๆโลด
ฮ้วย โอ้ แต่ได้ยินแต่โซเชียลเขาเจ้าแพร่ข่าวมา อ่าก็ธรรมดาเนาะ มันช่วงระยะมันคาบเส้นโควิด จักจั่งใดเป็นจั่งใดคือว่าแล้วก็มั่นใจเต็มร้อยพี่น้องครับ
ก็เลยโอ้ยช่างไฟจั่งใดคือบ่สมกับเฮาฮักเฮาหอมแท้น้อซั้นดอกว่า
ครับ โอ๊ ยก็หัวแต่ได้ยินกับ
แม่นบ่ทิ้งกันลางเที่ยก็
ครับ
มันยังมีแนวคากันอยู่นะ
โอ้ยแต่ไฟก็บ่ได้เอาออกจากนี่จักเที่ยนะไฟแสงสี
เออ
หือ
หลอดหนึ่งก็บ่ออก
อืม
บ่ได้เก็บของออกจากนี่จัก
มามื้อนั้น
อืม
ไฟกองอะไฟห้าง
แต่ไฟห้างได้เอาไปส่อง
สรุปแล้วพอไฟก็ยังยืนยันไปนำกันคือเก่า
โอ้ยก็ยืนหยัดแหล้วเนาะร้อยเท่าใดร้อยเอ็ดติร้อยเอ็ดติเรา
ร้อยเอ็ด
เกินร้อยแหม
ร้อยเกินเกินร้อยเกินร้อย
เกินใจเกินร้อย
เมืองเกินร้อย เมืองร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับสาธุบะ
เดี๋ยวนี้เหลือแต่ว่า มื้อใดนั่นล่ะสิลงไปเอาตู้มาแค่นั้นล่ะ
ครับ ตอนนี้ก็สั่งตู้ไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งอะเนาะก็เหลือแต่เอาไปขึ้นครับ ขึ้นตู้ใหม่
อืม
รอแต่ทางบริษัทไงเขา
ครับ
บอกมาเอารถมาไปเอา
ตู้เบียดมันสิไปคือเก่าบ่ตู้เบียดเนาะ
ฮ้วยก็เวอร์ชันใหม่ก็โหดกว่าเก่าอีกอะสิว่าโหดพี่น้องก็สิว่าเราจั่งซั้นให้พี่น้องถ้าติดตามบ่ดีกว่าพี่น้อง
ไม่โอ้ไม่ทั้งเซ็ตเลย เพราะว่ากับไม่ทั้งเซ็ตเลยคือมันเซ็ตไม่หมดทั้งเซ็ตเลย
คราวที่แล้วนี่คือเห็น
ฝากติดตาม
เห็นของอ่า
สาวน้อยพี่น้อง
ว่าเทค 14D เนาะ
ครับนี่ก็เป็น10 CD
14D คือเก่าแต่ว่าคือลำโพง
มันก็จะเป็นลำโพงนีโอ